แรกน่าจะบอกว่าเป็นข่าวดีเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าไทยกำลังจะได้รับคืนโบราณวัตถุหายาก 2 รายการจากพิพิธภัณฑ์ในประเทศสหรัฐอเมริกา แบบไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับ โดยเฉพาะ Golden Boy ครับหรือว่าพระศิวะที่นักสะสมโบราณวัตถุทั่วโลกเขาบอกว่างดงามมากที่สุดแล้วก็มูลค่าเนี่ยเกือบ 100 ล้านบาทเลย ถูกโจรกรรมไปจากจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่หลายสิบปีก่อนนะครับ นี่คือประติมากรรมพระศิวะสำริดขนาดใหญ่สูง 129 เซนติเมตรที่รู้จักกันในชื่อ Golden Boy ครับ มูลค่าการซื้อขายในปัจจุบันอยู่ที่สักประมาณ 100 ล้านบาท นี่เป็นประติมากรรมที่ทางสหรัฐอเมริกาเตรียมส่งคืนให้ไทยในเร็ววันนี้นะครับ คุณจิรพรสัมภาษณ์นายพนมบุตรจันทรโชติครับอธิบดีกรมศิลปากรก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือว่า The Metropolitan Museum of Art มีการแจ้งขอส่งคืนโบราณวัตถุจำนวน 2 รายการให้แก่ประเทศไทย เมื่อวันที่ 12 ธันวาคมที่ผ่านมา เนื่องจากพิพิธภัณฑ์ได้ทำการตรวจสอบโบราณวัตถุที่เกี่ยวข้องกับนายดักลาส ลัดฟอร์ดครับ ซึ่งนายดักลาสเป็นใครเป็นนายหน้าค้าโบราณวัตถุ แล้วก็ถูกสำนักงานอัยการเขตนิวยอร์กใต้แจ้งดำเนินคดีในข้อหาค้าโบราณวัตถุผิดกฎหมายเมื่อปี 2562 แล้วก็พบว่ามีโบราณวัตถุประติมากรรมสำริดจากไทยที่เรียกว่า Golden Boy และยังพบโบราณวัตถุที่มีที่มาเกี่ยวพันกับนางดอริส วีเนอร์ นางดอริสถูกสำนักงานอัยการเขตนิวยอร์กแจ้งดำเนินคดีค้าโบราณวัตถุโดยผิดกฎหมายเช่นกันเมื่อปี 2564 ซึ่งเป็นโบราณวัตถุประติมากรรมสตรีจำนวน 1 รายการครับ คณะกรรมการบริหารพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันจึงมีมติถอดโบราณวัตถุทั้ง2รายการออกจากพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มีการเตรียมจะส่งคืนให้แบบไม่มีเงื่อนไข เหมือนกับกรณีของทับหลังปราสาทหนองหงส์ที่จังหวัดบุรีรัมย์และปราสาทเขาโล้นจังหวัดสระแก้วครับ
The Met คืนให้โดยไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ยังไม่ได้สู่กระบวนการติดตามทวง คือเท่าที่ทราบนะครับ เรามีคณะกรรมการติดตามโบราณวัตถุไทยในต่างประเทศกลับคืนสู่ประเทศไทย เรามีผลงานสำคัญก็คือการทวงคืนทับหลัง2ชิ้นคืน แต่น่าเป็นการฝ่ายไทยเสนอในการขอรับคืน ก็มีกระบวนการขั้นตอนทางกฎหมายใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีกว่าจะได้คืน แต่เนี่ยเรายังไม่ได้ ร้องขอ เรายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการติดตามเพื่อขอคืน แต่ถามว่าเราทราบไหม เราทราบว่ามีโบราณวัตถุชิ้นนี้อยู่ที่ The Met แต่พอ The Met สำรวจว่ามันได้ไปโดยไม่ถูกต้อง เขาก็ประกาศเลยว่าเขาคืน
ทางอธิบดีกรมศิลปากรระบุว่า Golden Boy เป็นโบราณวัตถุที่ได้รับการขนานนามจากนักสะสมว่างดงามที่สุด อายุก็ราวๆพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ เป็นรูปพระศิวะสวมเครื่องแต่งกายบุคคลชั้นสูง ถือเป็นโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยม พบไม่มากนัก มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความสูงถึง 129 เซนติเมตร มีเทคนิคการสร้างแบบพิเศษด้วยการหล่อทองสำริดแล้วก็กะไหล่ทอง ทางชาวบ้านที่ขุดพบที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์เป็นผู้ที่เคยขุดเจอแล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทย PBS ว่าพวกเขาได้ขายให้กับพ่อค้าชาวต่างชาติในราคาสูงถึง 1 ล้านบาท อันนี้คือราคาเมื่อปีพุทธศักราช 2504 เลยนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนายดักลาส แลดฟอร์ดคนนี้แหละครับ ก็มีการจ้างชาวบ้านมาขุดหาสมบัติ ทั้งบนปลายเขาปัด2แล้วก็ปราสาทบ้านยาง ค่าจ้างวันละ 100 บาทครับ
การหล่อรูปสำริดขนาดใหญ่ย้อนกลับไปเมื่อพันปีเนี่ยสูงเมตรกว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าสำริดพวกนี้หล่อด้วยวิธีการที่เราเรียกว่า lost wax คือต้องปั้นหุ่นขี้ผึ้งต้องมีการพอกดินแล้วเทน้ำโลหะ ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน ในเชิงโลหะวิทยาแล้วถือว่าเป็นความก้าวหน้าของคนโบราณในเวลานั้น ขณะเดียวกันแบบศิลปะที่ปรากฏเนี่ยทั้งแบบผ้านุ่งทั้งมงกุฎที่สวมทั้งเครื่องประดับเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความงามทางศิลปะ
การหล่อแบบ Lost Wax ถ้าปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคที่พื้นฐานนะครับแต่
ค่ะ
ครับ
ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นอย่างที่ท่านอธิบดีบอกว่าเป็นเทคนิคที่ยากมากนะครับ นอกจากนี้นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับมีการเปิดเผยถึงความคืบหน้า การติดตามโบราณวัตถุของไทยในต่างประเทศชิ้นอื่นๆ โดยเฉพาะโบราณวัตถุจากเมืองโบราณศรีเทพก็อยู่ในขั้นตอนของการประสานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาอย่าง Homeland Security Investigations โดยกรุงเทพก็จะมีการดำเนินการตามช่องทางทางการทูตอย่างถูกต้อง แล้วก็เป็นไปด้วยความร่วมมือด้วยมิตรภาพของทั้งสองประเทศนะครับ ถือว่าเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งราวๆพุทธศตวรรษที่ 16 ก็ถือว่าเก่าแก่ทีเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
กรุงสุโขทัยสถาปนาเป็นราชธานีปี 1780 1781 ดังนั้นย้อนกลับไปก่อนสมัยกรุงสุโขทัยอีกถือว่า
อืม โอ้
อืม
ค่อนข้างเก่าแก่ทีเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็สวยงามมากๆนะคะเนี่ยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่ไทยเนี่ยจะได้รับกลับคืนมานะคะ
ครับ